กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรกูลหรือโบคุโน Roblox หรือโปรเจกต์โจโจ้นะครับผมที่มีเครดิตงานจ้างมากกว่า ห้าร้อย งาน และผู้ติดตามร้านมากกว่า ห้าพัน คนนะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ร้านซูเปอร์ฟาร์มได้เลยนะครับผมและสามารถใช้โค้ด GAz0K นะครับผมเป็นส่วนลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่งานนะครับเพราะงั้นเนี่ยอย่าลืมมาใช้บริการร้านซูเปอร์ฟาร์มกันเยอะๆนะครับผม อย่าบอกใครนะครับผมว่าเพจ GAz0K เนี่ยได้เปิดรับฟาร์ม map Pirate Emperor สามารถติดต่อได้ที่เพจข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pirate Emperor กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงไอเทมทั้งหมดในเกมนะครับผมว่าไอเทมแต่ละชิ้นเนี่ยหาจากไหนหาจากบอสตัวไหนและมีขายตรงไหนบ้างนะครับผมก็จะรวมกันอยู่ในคลิปเดียวคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมยังไงก็มารอดูกันได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง GAz0K ด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องกดก็ได้อย่างที่พูดไปนะครับผมดูให้จบก่อนหรือว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดด้วยนะฮะโอเคงั้นเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับผมซึ่งประดับหรือว่าไอเทมในเกมนี้เนี่ยมีด้วยกันหลายอย่างมากๆเลยนะครับผมนี่ผมมีหมดทั้งทั้งทั้งหมดในเกมแล้วนะครับ โดยผมเนี่ยจะแบ่งเป็นแต่ละเกาะเช่นเคยเพื่อนๆจะได้สามารถตามมาซื้อได้ง่ายๆนะครับผมโดยเริ่มต้นที่เกาะแรกนะครับผมจะมีด้วยกันสองอย่างนะครับผมนั่นคือกำไลนะครับซึ่งจะมีกำไลรัดหรือว่ากำไลสนิมนะครับผมนี่นะฮะรัตตี้ตรงนี้นะครับ ซึ่งกำไลนี้เนี่ยวิธีการหากำไลไอ้กำไลสนิมตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะหาได้จากไอตัวมอนนี่นะครับมอน bandit นะครับผมหรือว่ามอนเอ่อเวลห้าเวลแรกๆนะครับผมก็ฟาร์มไปได้เลยนะครับผมมันวันนี้คือค่อนข้างที่จะ ก็ค่อนข้างที่จะกากเลยแหละ <laughs> กากเลยแหละนะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจะมีโอกาส drop ไอ ไอเจ้าลัตตี้หรือว่าไอเจ้าแบบกำไลกำไลสนิมนะครับผมซึ่งกำไลสนิมอันนี้เนี่ยจะเพิ่ม stamina สิบหน่วยนะครับผมโอเคนะฮะแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็นกำไลทองนะครับผมชื่อว่าโกเอ่อเนี่ยผมอ่านไอ้คำหลังไม่ออกผมขอแล้วนะไม่อ่านแล้วกันนะครับซึ่งกำไลโกนะครับผมจะ drop จากบอสเอ่อบอส bandit นะครับผมซึ่งบอส bandit ก็อยู่บนบนเขาตรงนี้นะครับ โดยบอส bandit เนี่ยก็จะมีเลือดอยู่ประมาณสักห้าร้อยเอ้ยสามร้อยนะครับผมก็มาฟาร์มได้นะครับก็เหมือนกับไอ้ bandit สองตัวมารวมกันอ่ะเพราะว่า bandit ตัวนึงก็ร้อยห้าสิบใช่ป่ะสองตัวก็สามร้อยเหมือนกับมารวมเป็นบอสให้ประมาณนี้นะครับซึ่งมีโอกาส drop เอ่อไอโกหรือว่ากำไลกำไลทองนะครับผมซึ่งกำไลทองเนี่ยจะเพิ่ม stamina สามสิบนะครับผมสามสิบหน่วยนะครับ โอเคนะครับผมเกาะแรกก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมเรามาอยู่ที่เกาะที่สองหรือว่าเกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเกาะบาร์กี้เนี่ยจะมีประดับหรือว่าไอเทมอยู่ด้วยกันทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับ Bucky Hat นะครับผมซึ่ง Bucky Hat เนี่ยก็จะเพิ่มเลือดสองร้อยแปดสิบห้านะครับ ก็เวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับผมซึ่ง Buggy Hat เนี่ยหาหาจากไหนนะครับผม Buggy Hat ก็จะได้จากบอสบาร์กี้นะครับผมซึ่งอยู่ในถ้ำตรงนี้นะครับ คือเดินมาเอ่อเดินมาหลังหลังเกาะแล้วก็มันจะมีถ้ำสีดำๆเป็นถ้ำลึกๆแบบนี้นะครับ ก็เดินเข้าไปนะครับผมเมื่อเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอบอสบาร์กี้นะครับผมคือบอสบาร์กี้ก็มันจะโจมตีเราก่อนเห็นเราไกลมากเห็นไหม ก็แนะนำว่า แนะนำว่าสำหรับคนที่เล่นดาบเนี่ยค่อยหาก็ได้บ่อยไปก็ได้ แต่ว่าถ้าคนที่เล่นผลปีศาจหรือว่าเล่นหมัดอะไรเงี้ยก็มาฟาร์มได้เพราะว่าบาร์กี้เนี่ยไม่สามารถที่จะตีเข้าโดยใช้ดาบได้นะครับผมเราต้องมีฮาคิที่เลเวลสูงก่อนถึงสามารถฟันมันได้เห็นปะ เนี่ยคือผมเนี่ยมีฮาคิขั้นสูงแล้วไงผมก็สามารถที่จะทำ damage ใส่มันได้นะครับผมแต่ว่าถ้าคนทั่วไปที่แบบว่าฮาคิขั้นแรกๆเนี่ยก็ฟันไม่เข้าครับผมฟันไม่โดนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกาะที่สองบอสบาร์กี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครเล่นสายดาบก็ทิ้งไปเลยครับผมไม่ต้องเอานะครับค่อยมาเอาตอนหลังๆก็ได้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็มาถึงเกาะต่อมาแล้วนะผมคือเกาะลิงหรือว่าเกาะกอริลลาเลยนะครับ ซึ่งเกาะกอริลลาหรือเกาะลิงเนี่ยจะมี drop หนึ่งชิ้นนะครับผมก็คือ Samurai Helmet นะครับซึ่ง Samurai Helmet นะครับผมจะเพิ่ม damage ให้กับดาบเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมากๆแล้วก็เพิ่มเลือด สองร้อยแปดสิบห้า หน่วยนะครับผมเวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับซึ่ง <laughs> ผมมันซ้อนกันเยอะทั้งเผ่ามิงทั้งอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบว่าดูเกะกะนิดนึงนะครับซึ่งไอหมวก Samurai Helmet เนี่ยหาได้จากบอสลิงหรือว่าบอสกอริลลาเชฟนะครับผมซึ่งจะเกิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมซึ่งก็จะมีเลือดอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับผมไม่หกสิบห้านะครับซึ่งบอสนี้เนี่ยถ้าเป็นผลเอ่อบาร์กี้หรือว่าผลช็อปช็อปเนี่ยมันไม่สามารถตีเราโดนนะครับผมแต่ว่าเราต้องเวลมากกว่ามากกว่ามันก่อนนะถึงจะตีเราไม่โดนนะครับ โอเคนะครับผมก็ฟาร์มบอสนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้หมวกนี้เลยนะครับผมบอกเลยนะว่าหมวกนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสายดาบที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่ม damage ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โคตรแรงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอสตัวนี้ก็วิธีการแนะนำวิธีวิธีฟาร์มก็คือผลบาร์กี้ไม่ก็ลากเนี่ยครับผมลากแล้วก็ skill ใส่ไปเนี่ย เนี่ยพอ skill ใส่เสร็จใช่ไหมเราก็วิ่งต่อครับผมวิ่งแล้วก็ dash ต่อแล้วก็ skill ใส่มันเรื่อยๆนะครับซึ่งบอสเนี่ยมันเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดแบบไม่ค่อยเร็วมากก็สามารถฟาร์มได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเกาะลิงครับผมเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมเกาะต่อมาที่มีไอเทมนะครับผมนั่นก็คือเกาะทะเลทรายนั่นเองนะครับซึ่งเกาะทะเลทรายเนี่ยมันมีไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับผมที่เป็นนี่นะครับเป็นแว่นนะครับผมชื่อของมันก็คือ Skull Goggle นะครับผมซึ่งเอ่อที่ผมลองกดคลิกเข้าไปดูเนี่ยคือมันคือมันจะจดจำเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันจะจดจำแบบว่าพวกแบบคำอธิบายของอันไอเทมมันเก่าๆเนี่ยมันขึ้นในหน้าในหน้าของมันอะแล้วมันไม่มีรูปด้วยนะครับผมคิดว่ามันกำลัง bug อยู่แน่เลยนะครับผมโดยที่เอ่อ stat ของมันเนี่ยที่ผมลองใช้ดูมันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยครับผมแบบว่าอารมณ์แบบเป็นเครื่องประดับอะไรอย่างงี้มากกว่าหรือไม่ก็เป็น bug นะครับผมซึ่งถ้าใครจะซื้อมาใส่ก็ได้ก็เท่ดีผมใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วใส่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ในราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมถ้าให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยนะ เพราะว่าผมซื้อมาแล้วมันไม่สามารถดูได้แล้วนะครับ ในเทโรก็ไม่มีบอกนะครับผม ซึ่งใครอยากเท่ก็ใส่มาซื้อใส่แบบซื้อว่าใส่เล่นๆก็ได้นะครับผมก็เท่ดีนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเกาะนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ เป็นประดับซะมากกว่านะ โอเคนะครับ เราก็มาถึงเกาะที่มีของ drop ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมนั่นก็คือเกาะคุกนั่นเองนะครับผมหรือว่า Impel Down นะครับ ซึ่งเกาะคุกเนี่ยจะมีไอเทม drop อยู่ด้วยกันทั้งหมดสองชิ้นนะครับผม โดยชิ้นแรกเนี่ยคือเอ่อนี่นะครับ Black Cape นะครับผมหรือว่าผ้าคลุมสีดำนะครับ จะเพิ่ม stamina เนี่ยหนึ่งร้อยหน่วยแล้วก็เพิ่มเลือดเนี่ยสามร้อยหน่วยนะครับ ซึ่งไอ้ Black Cape เนี่ยจะ drop จากเอ่อบอสที่มันใส่ ใส่แบบใส่เสื้อนักโทษแบบนี้นะครับ ก็จะมีเอ่อเลือดประมาณ สี่หมื่น นะครับผมแล้วก็เวลร้อยสามสิบนะครับ ซึ่งบอสนี้เนี่ยถ้าเราเป็นโลเกียหรือว่าเป็นผล Chop Chop มันสามารถตีเข้าหมดเลยเพราะงั้นเนี่ยระวังในการใช้ skill แล้วก็ฆ่ามันด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะฆ่ายากอยู่ในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าถ้าเลเวลหลังๆเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะฆ่าง่ายแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกตัวนึงที่ drop เอ่อไอเทมนะครับผมนั่นก็คือ drop นี่นะครับ Pink Cape นะครับผมโดย Pink Cape จะเพิ่มเลือดทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยหน่วยนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage จาก range นะครับผม range เนี่ยแปลว่าระยะไกลผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนครับเพิ่งเพิ่ม damage ให้ปืนเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ซึ่ง Pink Cape เนี่ยจะ drop จากนี้เลยนะครับผมโดฟามิงโกนะครับ ซึ่งโดฟามิงโกลิ้นพัน เอ่อซึ่งโดฟามิงโกเนี่ยจะมีเลือดประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็สามารถตีทั้งโลเกียแล้วก็ผล Chop Chop เข้านะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็ ก็ระมัดระวังในการฆ่าด้วยนะครับ แต่ว่าจริงๆคือเซตจุดเกิดแล้วก็มาฆ่าเรื่อยๆ ถ้าเราตายก็เข้ามาฆ่าเรื่อยๆได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะ drop ช้าหน่อยนะครับผมก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกาะนี้จริงๆเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเอ่อปืนเกียวเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับผมถ้าใครเล่นสายปืนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็หาสายเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคแต่เราไปเกาะสุดท้ายกันดีกว่าที่มีไอเทม drop ในอัปเดตล่าสุดที่เล่นกันอยู่ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับผมเรามาถึงเกาะสุดท้ายที่มีไอเทม drop กันแล้วนะครับผมนั่นคือเกาะทหารเรือหรือว่าเกาะรองสุดท้ายเนี่ยที่มันอัปเดตเข้ามาในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีไอเทมหนึ่งชิ้นที่ drop ในเกาะนี้นะครับนั่นก็คือนี่นะครับไหนวะนี่นะครับ Marine Cape นะครับผมซึ่ง Marine Cape เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของ stamina นะครับผมสองร้อยหน่วยแล้วก็เพิ่ม melee attack หรือว่าการโจมตีระยะใกล้นะครับผมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจนะว่า melee เนี่ยมันรวมถึงซอสหรือเปล่าผมผมคิดว่ามันไม่น่าจะรวมเพราะว่าเกมนี้เนี่ย stat มันค่อนข้างแยกชัดเจนนี่คือมี melee แล้วก็มีซอสนะครับผมก็น่าจะเพิ่ม damage ให้กับพวกหมัดต่างๆนะครับ โอเคนะครับผมโดยเจ้าเอ่อ Marine Cape ก็จะ drop จากบอสตัวนี้นะครับซึ่งบอสตัวนี้ก็จะมีเลือดนะครับผมประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับผมโดยที่บอสตัวนี้ผมไม่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันเอ่อฟันผล Chop Chop เข้าหรือเปล่าผมคิดว่ามันน่าจะฟันไม่เข้าเพราะว่ามันไม่ได้มีโลเกียเคลือบเห็นไหมครับ ก็แนะนำว่าถ้าฟาร์มบอสตัวนี้ก็ใส่ Chop Chop มาฟาร์มก็ได้นะครับผมหรือว่าใครไม่มี Chop Chop ก็สามารถ set spawn นะครับผมหรือว่าเซตจุดเกิดแล้วก็มาฆ่าเรื่อยๆก็ได้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างดีสำหรับคนเล่นสายหมัดแหละดีมากๆเลยเพราะว่ามีอยู่ชิ้นเดียวที่มันเพิ่ม damage นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบหรือว่าได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้กับช่อง GAzK ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ กดเอ่อสมัครสมาชิกช่อง GAz ศูนย์ K เพื่อ support ผมด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากจะสนับสนุนผมอีกทางหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะไปซื้อเสื้อของผมในได้ในกลุ่ม Roblox เลยนะครับผมจะทิ้งกลุ่มเสื้อไว้เอ่อเข้าไปซื้อกันได้นะครับผมก็ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณเอ่อทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมงั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยต้อง sorry จริงๆครับผมงั้นไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย